สวัสดีครับผม สวัสดีกันแต่เช้าเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrogTV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันดีกันแต่เช้านิดนึงนะครับ เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด เราจะไปตกกระพงกันอีกแล้ว วันนี้นะจริงตื่นยัง
กำลังงงเงียเลยครับ
อ๋อทริปที่แล้วนะจริงหล่อเลยรอดแห้วนะจริงเพราะเป็นบ่อเดียวกันบ่อเป็นบ่อตกกระพง เค เค โคกสำโรงนะครับ ซึ่งใกล้บ้านเรามากรอบที่แล้วก็ถือว่าเจ็บอะไรเพราะได้กันตัวเดียวเนาะ รอบนี้ก็เจ็บไม่จำครับ จะไปกันอีกรอบหนึ่งเพราะมันอยู่ใกล้บ้านอ่ะ ก็ไม่รู้จะเบื่อแล้วคิดปลาช่อนใช่ไหมตะกล้องตกกระพงเล่นดีกว่า คือถ้าถามหาความคุ้มอ่ะมันไม่มีหรอกครับ มันไม่มีตั้งแต่เราซื้อรอกราคาหลักหมื่น ซื้อเหยื่อตัวสองสามร้อยเพื่อไปแค่หาปลาตัวร้อยกว่าบาทมันไม่คุ้มอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมองถึงการหาความสุข ผมว่ามันมันมันได้เจอมิตรภาพ มันได้ความสนุกได้ลุ้น ได้ตื่นเช้าได้ออกมาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยผมว่าตรงนี้มันคุ้มกว่าเนาะ เออ กับค่าคันเจ็ดร้อยบาท และวันนี้เจมติดธุระด้วย สิบโมงต้องมาหาลูกค้านะครับ ดังนั้นไม่มีคำว่าคุ้มแน่นอน ดูได้เท่าที่ได้ เอาแค่น้ำเดือดแล้วก็กลับแล้วอาจจะฝากนะจริงหรือนะบุ๊กตกต่อ เดี๋ยววันนี้เราเจอแบทแมนฟิชชิ่งด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชม ไม่ต้องหวังปลาจากช่องเราเยอะ หวังความฮาความสนุกอย่างเดียวพอ และรอกเทพไม่ให้ลุ้นนะครับ ติดตามได้ที่เฟซจิรายุบนวลเฟซนี้ นะครับ พร้อมแล้ว ไป ฝนตกนะครับดินค่อนข้างเละ ไม่น่าตื่นสายเลย เราชอบเฉียดฉิวตรงไหนบ้างมั้งครับ อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมความสนุกกันในคลิปเนี่ย มาอีกแล้วโฆษณากันนิดนึงนะครับ อยากจะบอกว่ารอกเทพในคลังหลักร้อย มีอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มี SteezA อีกแล้วแต่งเต็มบา ให้ spool สองลูกเลยตัวนี้ทั้ง spool งานหนักและ spool ซิ่งนั่นเองนะครับเลือกได้ นะครับจะใช้งานไหนจะใช้งานหนักใส่ลูกเดิมติดร่องมาหรือจะใช้จะใช้งานเหยื่อเบาเราก็ใช้ spool ซิ่งนะครับเลือกได้เพียงเบอร์ละหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับนี่โอ้โหเบอร์ใกล้เต็มแล้วนะครับว่างอยู่แค่นี้นะมาดัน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 มาลุ้นกันครับผมอยากลุ้นไม่ยากเลยนะครับกดติดตามเฟซเจมเฟซนี่ครับจิรายุบนวลหล่อๆเรียนๆอย่างนี้กดติดดาวมานะครับขออายุสิบแปดบวกเท่านั้นนะครับเรามาลุ้นกันสกอร์เปียน ดี ซี ก็เปิดให้นะครับหรือทาทูล่า เอส วี ก็เปิดให้มีเบอร์ว่างค่อนข้างเยอะนะครับอยากลุ้นเป็นเจ้าของรอกเทพอย่างทาทูล่าแค่หนึ่งร้อยสิบบาทได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับเลือกได้ซ้ายหรือขวาหรือจะเป็นอ่าสกอร์เปียน ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ดหรือจะเป็นแอนเทเลสสองพันสิบหกเราก็เปิดนะครับดังนั้นอยากมีรอกในฝัน ติดตามเฟซนะเจมส์ครับจิรายุบัวนวลเฟซนี้เจอกัน สวัสดีแบทแมนฟิชชิ่งครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยแค่เช้านี้
โอ้โหแล้วก็มาซะช้ากันเลย
เราชอบปิดท้ายไง ดินเละๆหน่อยนะฝนตก เอากี่ตัวครับวันนี้
ได้สักตัวก็หรูแล้วนะ
ตัวนึงกลับเลยนะ มาไก่หรือป่าเน่าเออ เอา
ตื่นเต้นตอนแรกกันแหละ
เรียบร้อย เอาเราอย่างเงียบสิส่งเสียงมาสิ เงียบสิ
เราไม่เน้นปลาเช้าพี่
เอาไม่มาตอนเย็นงั้น เล่นไป
เกี่ยวไหมเกี่ยวอ่ะ
ปลายางกูตายหรือเปล่าวะ เนอะ ไม่สงสัยแล้วโอ้โหฟองพุ่นเลยน่ะ ฟองขึ้นเลยน่ะโอ้ ปลาหน้าบ้านแท้
อะไรเจมส์ ปลาหน้าบ้าน
อีเอา ลืมสงสัยไม่น่าเลย เฮ้ย
กลางหนึ่งเหรอ อ้าว
ส่งแล้วเหรอ ส่งสาย
เล่นอะไรวะ โอ้ย ก่อหลังด้วยอ่ะ ระวังนะจ๊ะ ยกขึ้นมาเลย
ตาขาดเลย กำลังเพลินเลยนะ
เกมได้ยังผมได้เก็บแล้วนะ
หืม
ผมได้เก็บแล้วนะ
คุณได้เก็บแล้วเหรอ
เออ
ผมก็จะได้กลับแล้วแหละ โอ้ ส่งยังส่งยัง ส่ง
นี่เอาผม กัดข้างหน้าเลย
ขอผมมีประโยชน์นิดนึงเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว รอดแล้ว
ไม่ถามเขาแซวอยู่ไอ้ น้ำบอลแซวไปแซวกันมาอีก
ภูเก็ต เนี่ยทักมาแล้วพี่กรณ์พี่กรณ์พี่กรณ์บอกว่าเอา เหลือไว้ให้ตกบ้างนะ
กนไปไหนนะพี่เค
ภูเก็ต
รอดแล้วความหวังของหมู่บ้านได้แล้ว เออ ได้เยอะเอากลับลำบากอีกเอา ซี บี อาร์ มาละ <laughs> ซี บี อาร์ มาเหรอ
ครับผม
ว่ามากันยังไงเนี่ย
มีรถเพื่อนครับ
เออ
กระบะคัน
อ๋อยก ซี บี อาร์ ขึ้นกระบะ ใช่
แล้วก็เอาถือปลากลับบ้านเดินกลับบ้าน
อ่ะจริง ผมกลับบ้านละ จ่ายตังค์ด้วยนะครับ
อะไรครับนะเจมส์ แล้วก็มากินข้าวแป๊บเดียวเอง
สองไม้อะตะกล้อง
สุดโคตร
สองไม้อะ
เยอะประมาณสองไม้ไปกลับไปได้ละ
เอาสักหน่อย
ไม่ได้ถ่ายแต่แรกผมพูดได้
เออเดินไปสองไม้เนี่ย
อะไรหอบเลยเหรอ
ขาสั่นเลยเนี่ยกลับบ้านได้ละ อุ้ยหลุดพอดี
เฮ้ยบอสกลับเอาเหยียบไป
เหยื่อมีตัวเดียวด้วย
หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณครับ ถือว่ามาแล้ว <laughs> รอบที่แล้วหนีกลับก่อนอ้วนปุ๊กเลย นี่นะครับกระพงบ่อ บี เค เค ถุงมือใช้ดีนะ
แม่งไปตรงไหนก็จะกินอ่ะ
นี่
เฮ้ยใครจะเรียกดิ
โดนไงอะถุงมือนะครับการคมปลาได้จริงนะ สองร้อย จัดไป
แล้วคนนู้นน่ะ
แล้วก็รู้จักปลาเปล่า เออสองไม้เองโอ้โหอะไรวะตีตั้งนานละ
แรงทั้งนั้นเลยนะ ผมนั่งดูว่าตกไปอยู่เลย
ยังวะ
เขาล่อกันหมดแล้วนะนะก๊อฟ
เขาสองตัวเนี่ย
ได้ปลาเราถึงมีเสียงหน่อย
สั่นทำไมแล้วจะเกี่ยวได้ไหมน่าเหยื่อ
สั่น เขาปลากำลังขึ้นเลยสั่นเลยรีบอ่ะ
เรียบร้อย
เอาโอ้โห ตากล้องช้อนช้อนช้อน สวิงสวิง
ร้อนก็กะวิ่งเอาไปเอานู่นแล้ว
เจมมาจริงไหมวันนี้
ผมจะกลับแล้วผมจะกลับแล้ว เอ้แล้วเหยื่อมันเป็นเหยื่อที่ตัวเดียวในกล่องนะ เรียบร้อย
ชีส
ผมบอกว่าปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ผมไปนั่งในร่มรอเฉย ได้ปลาพูดได้ดิ
อ่ะอ่ะ
ไอ้ก๊อฟ
ตกต่อตกต่อ
ไม่ถ่ายให้เราเลยดูไม่ถ่ายให้เราเลย แต้มสองครับ อ้วนๆเลย เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวตะกล้องตีต่อนะ โอเค
เอางั้นเหรอ
เอางั้นแหละร้อนละ
ยังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะ
เออนั่นแหละสวยงาม
พิจารณาตัวเองด่วนเลย
คิดว่าเปลี่ยนเหยื่อ แต่พี่เปลี่ยนให้ ไม่ได้ปลาเผาแน่
เหมือนบ้วนพอดี
กี่โมง
หนึ่งสอง โอเคโชว์นะเจมได้แล้วนะ
นี่ ตัวแรกของผมแต้มแต้มที่สามแล้วของรวมกันนะเจม ไปหาแต้มกันต่อ โอ้โหจะบ้าตายหลังกลับมาจากบ่อกระพงเนี่ยบุ๊ก ครับผม โอ้โหยางรั่วอีกนะเจมหนีกลับดู ยางก็เล็กอยู่แล้วดูยางรั่ว โอ้โหตายตาย รอนะเจมนานแล้วเนี่ย ไม่มาสักทีหนีกลับก่อนด้วย เดี๋ยวรอดูนะเจมมาแม่งเอ้ยดู กระพงที่ผมได้ที่หลังเนี่ย ดูเบ็ดโอ้โหหอบกันกลับมาดู ไอ้บ้า จะบ้าตายใช่ไหมบุ๊ก
ใช่ครับ
โอ้โหโคตรร้อนอ่ะ
หนีกลับก่อน
เขาบอกนะเห็นนะเจมบอกเกือบสี่สิบองศาโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยร้อนชิบเป่ง
เฮ้ยโบลา
อะไรนะไอ้เหี้ย ไม่ขึ้น
เอ้าไป
โอ้โห
ไหนต่อเนี่ยคุณอ่ะ เขาไม่เอารถลามอ่ะ
อ่ะ
เขาก็ขี่กลับมานี่แหละ มาที่หลังผมอีก
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ร้อนมากๆใช่ไหมตากล้อง
ใช่
ก็เปลี่ยนมือกันไปหลายมือเลยทั้งน้าจริงนะบุ๊กมาเปลี่ยนแทนนะครับ ผมก็ได้มาสองแต้มนะครับก็แปรรูปเรียบร้อยเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว สดๆเลยโหกลิ่นหอมฟุ้งนะครับกินน้อยเป็นยาระบายครับกินมากเป็นยาถ่ายเช่นเคยนะครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นทริปสั้นๆตอนแรก น้ำเดือดเราเป็นไง
เงียบ
เงียบกิ๊บเราคิดว่าโอ้ยเหี้ยกูแห้วแน่วะด้วยความที่ว่าผมมีธุระอย่างที่บอกว่าต้นคลิปว่าสิบโมงเราต้องกลับแล้วเราก็เลยออกไปเคาะตั้งหน่อยเออ เจอเหยื่อฟุกครับเหยื่อฟุกก็คือเหยื่อที่มีตัวเดียวในกล่อง
ใช่
เออเคาะแล้วกัดเคาะแล้วผมเคาะสองไม้กัดเลยเฮ้ยฟุกเปล่าวะตีไปอีกสี่ห้าไม้เอากัดตัวที่สองแล้วครับก็ไซส์สวยมากๆนะครับก็ตัวประมาณโลกว่าๆนะครับก็รอแนวกันไปทีมนี้ได้สามตัวค่าคันเจ็ดร้อยก็ คุ้มอยู่เนาะ
ได้
ได้สนุกด้วยเพราะว่าผัดมือกันสี่ห้าคนเลย นะเชิญชวนนะครับบ่อตกกระพง บี เค เค โคกสำโรงนะก็มีเปิดแล้วชาวลพบุรีใครอยู่โคกสำโรงก็มีที่สนุกกันนะครับยังไงก็ติดตามที่เพจข่าวที่ขึ้นได้ นะครับอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาร่วมสนุกกันไม่ต้องไปไกลแล้วลพบุรีแต่ก่อนโอ้จะไปต้องไปนู่นแต่ไปก็ต้องไปไกลกรุงตรงกรุงเทพปทุมปทุมเดี๋ยวนี้บ้านเรามีแล้วนะครับอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะเจมส์นะจริงนะบุ๊กแล้วก็ เชฟกระพงของเราด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊าย